รองปลายนะคะต้องทำเมื่อไหร่แล้วมีทั้งหมดกี่แบบ ปกตินะคะการเสริมจมูกแบบปิดนะคะหรือแบบ closed rhinoplasty เนี่ยโดยมากก็คือจะมีซิลิโคนยาวตลอดทั้งอันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีซิลิโคนยาวตลอดทั้งอันในระยะยาวที่เรากลัวเลยก็คือเรื่องของปลายบางนะคะหรือปลายทะลุเนื่องจากบางคนนะคะมีความที่เนื้อน้อยมากๆถ้าเกิดใส่ซิลิโคนเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้ปลายบางหรือทะลุเนี่ยเกิดเร็วมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเทคนิคการรองปลายเนี่ยเข้ามาเพื่อช่วยทำให้จมูกดูโด่งมากขึ้นโดยใช้เนื้อเยื่อตัวเองหรือเนื้อเยื่อเทียมนะคะอันที่สองก็คือสามารถลดโอกาสปลายบางหรือปลายทะลุได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการรองปลายเลยมีประโยชน์มากๆในการทำจมูกแบบเทคนิคปิดหรือ closed rhinoplasty ค่ะซึ่งการรองปลายนะคะก็จะมีเนื้อเยื่อทั้งหมดสองประเภทหลักๆค่ะหนึ่งคือเนื้อเยื่อตัวเองซึ่งเนื้อเยื่อตัวเองเนี่ยสามารถใช้จากหลายส่วนได้มากๆเลยอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นกระดูกอ่อนหลังหูเนาะซึ่งแผลเนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านหลังแล้วเราเอากระดูกอ่อนบางส่วนของหูมาใช้ก็จะทำให้ปลายจมูกเนี่ยดูคมมากขึ้นนะคะดูเรียวเล็กลงได้เนาะแล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันไม่ค่อยยุบตัวนะคะและโครงสร้างของกระดูกอ่อนเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับกระดูกจมูกมากๆเลยค่ะแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนไข้ที่เนื้อบางมากๆนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะเห็นขอบของกระดูกอ่อนได้ค่ะอันที่สองเลยก็คือเป็นกลุ่มของเนื้อเยื่อผิวหนังไขมันซึ่งส่วนมากที่เรานำมาใช้เลยนะคะก็จะเป็นบริเวณก้นกบบางคนเนี่ยเข้าใจผิดมากเลยว่าเราเอากระดูกก้นกบมาใช้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เนื้อเยื่อผิวหนังไขมันบริเวณนั้นเนื่องจากว่าผิวหนังไขมันบริเวณนี้มีความหนานะคะแล้วก็ทนต่อการแรงกดได้เยอะทำให้ปลายจมูกในบางคนเนี่ยในเคสแก้ไขเช่นปลายบางมากๆหรือว่าปลายเนี่ยใกล้จะทะลุแล้วนะคะเวลาเราใส่เนื้อเยื่อก้นกบเข้าไปเนี่ยก็จะเหมือนการปลูกถ่ายผิวหนังเลยทำให้จมูกเนี่ยมีความหนามากขึ้นนะคะแล้วก็ทนต่อซิลิโคนในระยะยาวได้มากขึ้นแต่ข้อเสียเลยนะคะเนื่องจากว่าเนื้อเยื่อก้นกบเนี่ยช่วงแรกมีความหนาอาจจะทำให้ดูโด่งได้นะคะแต่ว่าพอผ่านไประยะเวลานานๆเนี่ยอาจจะมีการยุบตัวลงได้บ้างค่ะอาจจะทำให้ความโด่งที่ตอนแรกเนี่ยดูโด่งมากเนี่ยโด่งลดลงได้ในระยะยาวค่ะประเภทที่สองเลยนะคะก็จะเป็นกลุ่มของเนื้อเยื่อเทียมเนาะซึ่งก็จะเป็นวัสดุที่เขาผลิตมานะคะเพื่อเอาไว้รองปลายจมูกโดยเฉพาะค่ะตัวเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบที่ไม่ได้มีเซลล์ของร่างกายหรือเซลล์ของผิวหนังนะคะแต่ว่ามันจะกระตุ้นให้เซลล์ร่างกายเนี่ยไปอยู่ในตัวเนื้อเยื่อเทียมค่ะซึ่งจะอยู่ได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นกับบุคคลไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นการสรุปนะคะของการรองปลายต่างๆนะคะในเทคนิคของ closed rhinoplasty ค่ะ